สวัสดีครับ พบกับผมช่องเคาะบอลครับ ที่จะมาเคาะบอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวานะครับ วันนี้ก็คัดคู่พรีเมียร์ลีกมาให้ถึง หก คู่เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับ คู่ วี พี สอง ตัวที่ผมให้ไปนะครับ ก็สามารถข้ามกำแพงได้ทั้งคู่เลยครับ ก็จะมีคู่ของอัมบาโดรากับมัคคาบี้เทลอาวีฟนะครับ ที่ข้ามกำแพงไปทั้งสองตัวเลยครับ ส่วนผลงานชุดของเมื่อวานทั้งสองชุดที่ผมให้ไปนะครับ ก็เป็นชุดที่หนึ่งที่ข้ามกำแพงไปครับก็จะมีคู่ของอินเตอร์มิลาน โมไลเลนเซ่และก็ปอร์โต้นั่นเองครับ และผลงานหน้าช่องของเมื่อวานก็มาตามคาดทั้งหมดทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ ก็น่าเสียดายอยู่คู่หนึ่งครับ ก็จะเป็นคู่ของลาซิโอกับอตาลันตานะครับ คู่นี้ก็จะเอาไปครับ ส่วนที่เหลือก็มาตามนัดทุกคู่เลยครับ และก็ท่านใดนะครับ ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันเลยนะครับ รบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับ คู่แรกเวสต์แฮมพบกับลิเวอร์พูลครับ เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราครับ คู่ที่สองเลสเตอร์พบแมนซิตี้ครับ คู่ที่สามสเปอร์พบวูฟแฮมตัน คู่ที่สี่เอเวอร์ตันพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ คู่ที่ห้าฟูลแลมพบบอร์นมัธ และคู่สุดท้ายครับคริสตัลพาเลซพบกับเซาท์แฮมตันครับ และคู่ วี พี ประจำวันของเราก็จะเป็นคู่ของ เอซีมิลานพบกับ เอ เอส โรม่าครับ เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าครับ และก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ครับก็มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราเลยนะครับ เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันครับ เป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมกับพี่พี่ลิเวอร์พูลครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาเที่ยงคืน สิบห้า ครับ ผลงานในลีกของเวสต์แฮมครับ อยู่อันดับ สิบสาม แข่ง สิบแปด นัดชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ครับ ยิงได้ ยี่สิบสาม เสีย สามสิบ มีอยู่ ยี่สิบสาม แต้ม ส่วนทางฝั่งของพีพีลิเวอร์พูลครับ ก็รั้งจ่าฝูงอยู่อันดับหนึ่งครับ แข่ง สิบเจ็ด นัดชนะ สิบสาม เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ครับ ยิงได้ สี่สิบ เสียแค่ สิบเจ็ด ครับ มีอยู่ สี่สิบสอง แต้ม เฮดทูเฮดห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันครับ ในนัดล่าสุดก็เป็นลิเวอร์พูลเนี่ยแหละครับ ชนะเวสต์แฮมครับ ห้า ประตูต่อหนึ่งแล้วครับ ถัดมาก็เสมอ สองสอง แล้วก็เป็นลิเวอร์ชนะอีกครับ ห้าสอง สามหนึ่ง แล้วก็ สองหนึ่ง ครับ ก็จะเป็นทางฝั่งของลิเวอร์นี่ครับที่เก็บชัยได้มากกว่าเมื่อทั้งคู่เคยพบกันครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเวสต์แฮมครับ ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เสมอ สอง ชนะเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ เสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง เสมอบอร์นมัธ หนึ่งหนึ่ง ชนะวูฟ สองหนึ่ง แพ้เลสเตอร์ หนึ่งสาม ครับ นัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็น สี่ นัดล่าสุดเลยครับ แต่นัดที่เสมอกับไบรตันนี้ได้แค่ครึ่ง ทางฝั่งของลิเวอร์มั้งครับ ชนะ สี่ เสมอแค่ หนึ่ง ครับ ชนะเลสเตอร์ สามหนึ่ง ชนะสเปอร์ หกสาม ชนะเซาท์ สองหนึ่ง เสมอฟูแล่ม สองสอง และก็ชนะคิโรนา หนึ่งศูนย์ ครับ ก็มีนัดเดียวที่ข้ามกำแพงได้ก็คือนัดที่ชนะสเปอร์ หกสาม นั่นเองครับ ตัวหลักๆครับที่คาดว่าจะลงของเวสต์แฮมก็จะมีอัลฟองโซ อาเรโอลา อารอน วันวิสซากา ชองแคโตริโบ คอนสแตนตินอส มาโบโรปานอส เอเมอร์สัน พาวเมลี่ เอสสัน อัลวาเรส คาร์ลอส โซแล จาร์ลอต โบเวน ลูคัส ปาเกตา โมฮัมเหม็ด คูดุส และก็นิคลาส ฟูคุกครับ ส่วนทางฝั่งของพี่ๆลิเวอร์พูลครับ ก็จะมีอลิซงเบเกอร์ เทนอเล็กซานเดอร์ อาร์โน โจโกเมส บัวจิล ฟานได อันดูโรบสัน ไบรอัน กาเวนแบช อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาร่า เคอร์ติส โจน โคดี้ กักโป และก็เดียโก้ โชตาครับ ก็ขอสรุปเลยครับ คู่นี้เกมนี้ครับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลน่าจะปิดจ็อบด้วย สาม คะแนน และก็ถล่มสกอร์กลับออกไปได้ไม่ยากครับ เพราะช่วงนี้กำลังขึ้นหิ้งจัดครับโดยการคว้าชัยสองหนท้ายในลีกครับแล้วก็ยิงมาทั้งสิ้นเก้าประตูอีกด้วยบอกได้เลยว่าโค้ชอิกาโปกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังอยู่ในร่างทองครับ ยิ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกมรุกของพวกเขาน่ากลัวมากขึ้นไปอีกครับประกอบกับแท็กติกที่เปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตครับทำให้คู่แข่งค่อนข้างจับทางยากนี่ยังไม่นับการแก้เกมระหว่างพักครึ่งที่ลงมาทีไรก็เป็นเรื่องทุกทีด้วยครับฉะนั้นงานหนักจึงตกไปอยู่กับเจ้าถิ่นอย่างเวสต์แฮมครับมองแล้วเกมรับที่เสียแทบทุกนัดครับแถมเจอกันล่าสุดในลีกครับก็พ่ายไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับมีทรงไม่น้อยที่จะโดนสอนเชิงอีกครั้งเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้ลิเวอร์พูลชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อลิเวอร์ที่ หนึ่งจุดห้า ครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะกันเวลาสามทุ่มครึ่งราคาแรกเปิดให้แมนซิต่อ หนึ่งจุดห้า เลยครับผลงานในลีกของเลสเตอร์ครับอยู่อันดับสิบแปดแข่งสิบแปดนัดชนะสามเสมอห้าแพ้สิบครับยิงได้ยี่สิบสองเสียสี่สิบมีอยู่สิบสี่แต้มครับส่วนทางฝั่งของแมนซีครับอยู่อันดับเจ็ดแข่งสิบแปดนัดชนะแปดเสมอสี่แพ้หกครับยิงได้สามสิบเสียยี่สิบหกมีอยู่ยี่สิบแปดแต้มครับเห็นทูเฮนห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันครับก็เป็นแมนซีชนะเลสเตอร์ครับในนัดล่าสุดสามประตูต่อหนึ่งครับเมื่อปีที่แล้วแล้วก็แมนซีชนะ หนึ่งศูนย์ หกสาม หนึ่งศูนย์ แล้วก็แมนซีแพ้ ศูนย์หนึ่ง ครับฟอร์มห้าหลังสุดของเลสเตอร์ครับชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งครับสามนัดล่าสุดนี้ก็แพ้รวดเลยครับแพ้ให้ลิเวอร์พูล หนึ่งสาม แพ้วูฟ ศูนย์สาม แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สี่ เสมอไบรตัน สองสอง และก็ชนะเวสต์แฮม สามหนึ่ง ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้ก็จะเป็นนัดที่แพ้ลิเวอร์เสมอไบรตันแล้วก็ชนะเวสต์แฮมครับส่วนแมนซีครับฟอร์มก็ยังคงแย่อยู่เหมือนเดิมครับเพราะว่าแพ้สามเสมอสองครับ เสมอเอเวอร์ตันในนัดล่าสุดครับ หนึ่งหนึ่ง แพ้วิลล่า หนึ่งสอง แพ้แมนยู หนึ่งสอง แพ้ยูเอ ศูนย์สอง แล้วก็เสมอพาเลซ สองสอง ครับไม่มีนัดไหนที่ข้ามกำแพงเลยนะครับตัวหลักๆครับที่คาดจะลงของเลสเตอร์ก็จะมียาคอบสโตลาเซียกเจมส์จัสติน คอนเนอร์โกโดอาดียานิกเวสเตอร์การ์ดวิกเตอร์คริสเตนเซนบูบาการีซูมาเร่แฮร์รี่วิงส์จอร์แดนอายิวฟากุนโดบัวนานอเต้เซฟีมามุยดีดีและก็แพสสันดาก้าครับส่วนทางฝั่งของแมนซีครับก็จะมีสเตฟานออเดกาลิโก้ลุยส์มานูเอลอาคันจี นาธานอาเก้ยอสโกกวาดิโอมาเตโอโควาซิตซาวินโยฟิลโฟเดนเควินเดอบอยเชโรมี่โดกูและก็เออริงฮาลันครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ทาเลสเตอร์เล่นได้เหมือนครึ่งแรกที่บุกพ่ายลิเวอร์พูลหนึ่งต่อสามเชื่อว่าเกมหนังยาวของตัวเองก็อาจจะแพ้ไม่ขาดครับหรือลุ้นได้มากสุดก็คือแบ่งคะแนนเลยก็พอไหวครับแม้คู่แข่งจะเป็นถึงระดับแมนซิตี้แต่ก็ยอมรับว่าช่วงนี้เรือใบสีฟ้าคือยักษ์ที่รอวันตื่นครับซึ่งผลงานตลอดเก้าเกมลีกที่ผ่านมาคว้าชัยเพียงแค่หนเดียวเท่านั้นครับและก็ปราชัยไปถึงหกครั้งอีกด้วยขนาดเจองานเบาอย่างเอเวอร์ตันในเกมล่าสุดก็ยังทำได้แค่เจ้าครับดูทรงแล้วพวกเขาน่าจะกำลังขวัญเสียและความมั่นใจอย่างสุดขีดครับตัดภาพกลับมาที่เจ้าถิ่นอย่างจิ้งจอกสยาม ที่ต้องการทุกคะแนนเพื่อความอยู่รอดครับช่วงก่อนเข้าสู่ปีใหม่ครับพวกเขาเตรียมใส่สุดแล้วก็น่าจะแพ็กเกมรับให้ดีขึ้นกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยให้เสมอกันที่หนึ่งประตูหนึ่งให้อยู่รองเลสเตอร์ที่ หนึ่งจุดห้า ครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างสเปอร์กับวูฟแฮมตันนะครับเตะกันเวลาสี่ทุ่มครับผลงานในลีกของสเปอร์ครับอยู่อันดับสิบสองแข่งสิบแปดนัดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้เก้าครับยิงได้สามสิบเก้าเสียยี่สิบหกมีอยู่ยี่สิบสามแต้มส่วนทางฝั่งของวูฟครับอยู่อันดับเจ็ดแข่งสิบแปดนัดชนะสี่เสมอสามแพ้สิบเอ็ดครับยิงได้ยี่สิบเก้าแต่เสียไปถึงสี่สิบครับมีอยู่สิบห้าแต้มเท่านั้น Head to Head ห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันครับก็เป็นสเปอร์แพ้วูฟครับ หนึ่งสอง วูฟชนะสเปอร์ สองหนึ่ง วูฟชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ สเปอร์ชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ แล้วก็สเปอร์แพ้วูฟ ศูนย์สอง ครับก็จะเป็นทางฝั่งของวูฟนี่นะครับที่สามารถเก็บชัยสเปอร์ไปได้ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสเปอร์นะครับก็ ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับแพ้ฟอเรสต์ ศูนย์หนึ่ง แพ้ลิเวอร์ สามหก ชนะแมนยู สี่สาม ชนะเซา ห้าศูนย์ แล้วก็เสมอเรนเจอร์ หนึ่งหนึ่งครับนัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นสองนัดที่ชนะนั่นแหละครับทางฝั่งของวูฟครับชนะสองแพ้สามครับสองนัดล่าสุดก็สวยเลยครับเพราะว่าชนะแมนยูมาครับ สองศูนย์ ชนะเลสเตอร์ สามศูนย์ แพ้อิปสวิช หนึ่งสอง แพ้เวสต์แฮม หนึ่งสอง แพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์สี่ ครับนัดที่ข้ามกำแพงก็จะเป็นสองนัดล่าสุดที่ชนะเลยครับตัวหลักครับที่คาดว่าจะลงของสเปอร์ก็จะมีเฟรเซอร์ฟอสเตอร์เปโดปอโรลาดูดากุซินอาชีเกเดสตินีอุโดกี้เดยันครูเชฟสกี้โรดิโกเบนตันกูเจมส์แมดิสันเบนแนนจอห์นสันโดมินิกโซลังกี้และก็ซอนฮึงมินครับส่วนทางฝั่งของวูฟครับก็จะมีโซเซชาแมทธิวโดเฮอร์ดี้ซานติโกบูเอโนโตติโกเมสเนลสันเซเมโดชาวโกเมสอันเดคริสเต้รายานไอนูรีมาเทอุสคุนยากอนซาโลกูเอเดสและก็เยอร์เกนสตานลาเซนครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้แมตช์นี้ครับทีมเยือนอย่างวูฟมีโอกาสบุกเก็บสามคะแนนได้เลยครับเพราะพวกเขากำลังมั่นใจจะจัดหลังคว้าชัยรวดสองหนท้ายในลีกครับและยิงรวมทั้งสิ้นไปห้าประตูอีกด้วยแถมรักษาคลีนชีทได้สองนัดอีกด้วยครับเรียกว่าแกร่งทั้งเกมรุกและรับครับส่วนทางกับเจ้าถิ่นอย่างสเปอร์ครับที่กำลังเสียศูนย์พ่ายรวดครับสองหนติดในลีกติดต่อกันแล้วครับและโดนยิงไปถึงเจ็ดเม็ดอีกด้วยซึ่งแมตช์ล่าสุดพ่ายฟอเรสต์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับคือเจาะคู่แข่งไม่ได้อย่างแท้จริงนอกจากนี้สถิติการพบกันสามครั้งที่ผ่านมาก็เป็นฝ่ายปราชัยรวดทั้งสามหนครับ จากสภาพนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกย้ำแค้นอีกครั้งครับตามทรงเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เสมอกันที่สองประตูสองดีกว่าครับให้อยู่รองวูฟที่หนึ่งลูกครับ คู่ที่สี่ของวันนี้ครับก็ยังคงอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการพบกันระหว่างเอเวอร์ตันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเตะกันเวลาสี่ทุ่มครับราคาเปิดมาให้ทั้งคู่เสมอกันครับผลงานในลีกของเอเวอร์ตันครับอยู่อันดับสิบห้าแข่งสิบเจ็ดนัดชนะสามเสมอแปดแพ้หกครับยิงได้สิบห้าเสียยี่สิบสองมีอยู่สิบเจ็ดแต้มส่วนทางฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับก็ค่อนข้างดีเลยครับเพราะอยู่อันดับสี่เลยครับแข่งสิบแปดนัดชนะสิบเสมอสี่แพ้สี่ครับยิงได้ยี่สิบสี่เสียสิบเก้ามีอยู่สามสิบสี่แต้มครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันครับก็เป็นทางเอเวอร์ตันชนะฟอเรสต์ครับ สองศูนย์ ฟอเรสต์แพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์หนึ่ง เสมอกัน สองสอง หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง อีกครั้งครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอเวอร์ตันครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอสามครับเสมอแมนซิตี้ในนัดล่าสุดครับ หนึ่งหนึ่ง เสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ เสมออาร์เซนอล ศูนย์ศูนย์ ชนะวูฟ สี่ศูนย์ แล้วก็แพ้แมนยู ศูนย์สี่ ครับ นัดที่ข้ามกำแพงได้ก็จะเป็นนัดที่เสมอสามนัดแล้วก็ชนะวูฟเนี่ยแหละครับแล้วก็เสมอแต่ทีมใหญ่ๆซะด้วยนะครับทางฝั่งของเอเวอร์ตันทางฝั่งของฟอเรสต์มั้งครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ชนะวิลล่า สองหนึ่ง ชนะแมนยู สามสอง แล้วก็แพ้แมนซิตี้ ศูนย์สาม ครับหน้าที่ข้ามกำแพงกันแน่นอนนะครับว่าจะเป็นหน้าที่ชนะนี่แหละครับสี่นัดรวดตัวหลักๆครับที่คาดว่าจะลงของเอเวอร์ตันก็จะมีจอร์แดนพิกฟอร์ดซิมุสโคแมนเจมส์ทาคอฟสกี้จอร์แดนเบนเวตวิทารีมิโคเรนโกแจ็คแฮริสันอิลิซากุเย่โอเรลมองการาอิลิมันเอ็นดีไออับดุลายดูกุเล่และก็โดมินิกคาเวิร์ดเลเวนครับส่วนทางฝั่งของฟอเรสต์ครับก็จะมีมาเซลโอราไอนานิโคลามิเลนโควิดมูริโลนิโกวิลเลียมเจมส์บอร์ดเพาเอเลียตอันเดอร์สันและก็แอนโทนีอิลังกามอร์แกนกิฟไวท์คัลลัมฮัสซันโอดอยและก็คริสวูดครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้บอกว่างานนี้ไม่แคล้วเสร็จทีมเยือนอย่างฟอเรสต์ครับบุกสะเทือนถึงที่อย่างแน่นอน เพราะพวกเขากำลังฟอร์มร้อนครับและก็เก็บชัยรวดสี่เกมลีกที่ผ่านมาแถมซัดไม่เลี้ยงไปถึงแปดประตูอีกด้วยแน่นอนว่าการไต่อันดับขึ้นมาอยู่ top four ได้ก่อนเข้าสู่ปีใหม่คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์แฟนๆครับนั่นเพราะการเข้ามาของนูโน่เอสปิโตซานโตครับที่มีแท็กติกเกมรุกดุดันไปก่อนครับจนทำให้พวกเขากลายเป็นทีมระดับกลางที่สร้างผลงานได้เหลือเชื่ออยู่บ่อยครั้งครับส่วนทางกับเจ้าถิ่นอย่างเอเวอร์ตันครับที่ช่วงหลังเน้นผลไม่เน้นสวยครับนั่นก็ทำให้พวกเขาจบเจ้าสามเกมลีกรวดครับซึ่งเป็นเกมยากระดับโปรแกรมลงโทษครับอย่างไรก็ดีครับสิ่งที่เห็นได้ชัดตอนนี้ก็คือก็คงจะหนีไม่พ้นเกมรุกที่ยิงได้น้อยจนแทบจะฝากความหวังลำบากยิ่งมาเจอกับคู่แข่งที่เกมรุกพร้อมบวกไม่สนลูกใครแบบนี้คงจะซื้อเกมรับเหมือนทุกครั้งไม่ได้แน่ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้ฟอเรสต์ชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่ฟอเรสต์ที่เลทเสมอ คู่ที่ห้าของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างฟูลแลมกับบอร์นมัธนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาสี่ทุ่มครับราคาแรกผมให้ฟูลแลมต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับผลงานในลีกของฟูลแลมครับก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆครับอยู่อันดับแปดแข่งสิบแปดนัดชนะเจ็ดเสมอเจ็ดแพ้สี่ครับยิงได้ยี่สิบหกเสียยี่สิบสามมีอยู่ยี่สิบแปดแต้มครับส่วนทางฝั่งของบอร์นมัธครับอยู่อันดับหกแข่งสิบแปดนัดชนะแปดเสมอห้าแพ้ห้าครับยิงได้ยี่สิบเจ็ดเสียยี่สิบเอ็ดมีอยู่ยี่สิบเก้าแต้มครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็เป็นฟูลแลมชนะบอร์นมัธ สามหนึ่ง บอร์นมัธชนะฟูลแลม สามศูนย์ บอร์นมัธชนะฟูลแลม สองหนึ่ง แล้วก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง อีกสองครั้งครับฟอร์มห้าหลังสุดของฟูลแลมครับชนะสองเสมอสามชนะเชลซี สองหนึ่ง ครับในนัดล่าสุดเสมอเซาศูนย์ศูนย์เสมอลิเวอร์ สองสอง เสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง และชนะไบรตัน สามหนึ่ง ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นสี่นัดนี้เลยครับยกเว้นนัดที่เสมอกับเซานัดเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่ข้ามทางฝั่งของบอร์นมัธบ้างครับชนะสามเสมอสองเสมอพาเลซ ศูนย์ศูนย์ ชนะแมนยู สามศูนย์ เสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง ชนะอีปสวิช สองหนึ่ง แล้วชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นสามนัดที่ชนะเลยครับตัวหลักๆครับที่คาดว่าจะลงของฟูลแลมก็จะมีแบนเรโน ทิโมธีกาสตานโยอาคิมแอนเดอร์เซน แควิน บัสซี่ แอนโทนี โรบินสัน ซาซา ลูคิด ทอม เครนี่ อาดามา ตาโอเร่ อันเดเปเรดา อเล็ก อิโวบี และก็โรดิโก มูนิชครับ ส่วนทางฝั่งของบอร์นมัธครับ ก็จะมีเกปา อาริซาบลากา แม็กซิมิเลียน อารอน อิเลียส ซาบันยี ดีน ฮูเซน มิลอส เคอร์เคส อองตวน เซมังโย ฟิลิป บิลลิง ดังโก อุดันตารา และก็อีวานเนลสันครับ ก็ขอสรุปหน่อยครับ คู่นี้ทีมเยือนอย่างบอร์นมัธครับ ช่วงนี้กำลังท็อปฟอร์มจัดไม่แพ้หลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับ โดยการคว้าชัย สี่ จากหนท้ายในลีกแบบไม่แพ้ใครครับแถมยิงทั้งสิ้นไป สิบเอ็ด ประตูอีกด้วยครับ ยิงเป็นทิปนอกรังแล้ว ยิงพูดได้คำเดียวว่าโคตรตึงหลังกำชัย สาม ครั้งซ้อนครับ และเหมาไปมันนอนเก้าเม็ด ฉะนั้นฟูลแลมครับเจ้าถิ่นก็คงจะหนาวๆร้อนๆอยู่เหมือนกันครับ แม้จะเพิ่งบุกเอาชนะเชลซีมา สองประตูต่อหนึ่งครับ ในช่วงท้ายเกมมามาแต่พวกเขาต้องใช้พลังงานชนิดทุ่มสุดตัวครับเพื่อดึงเกมกลับมาจนเบียดเอาชนะแซงมาได้จริงอยู่ที่สื่อหลายสำนักอาจจะค่อนข้างชี้ชัดยากครับ เพราะความใกล้เคียงในเรื่องศักยภาพและฟอร์มการเล่น ทว่าก็ยังเชื่อว่าทีมเยือนยังแข็งแกร่งกว่าน้อยๆครับ ในเรื่องของแท็กติกและเกมรุกที่ค่อนข้างหลากหลาย เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เสมอที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ให้อยู่รองบอร์นมัธที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ และก็มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างคริสตัลพาเลซกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาสี่ทุ่มครับ ราคาแรกเปิดให้พาเลซต่อหนึ่งลูกผลงานในลีกของพาเลซครับอยู่อันดับ สิบหก แข่ง สิบแปด นัดชนะ สาม เสมอ แปด แพ้ เจ็ด ครับ ยิงได้ สิบแปด เสีย ยี่สิบหก มีอยู่ สิบเจ็ด แต้มครับ ส่วนทางฝั่งของเซาครับก็บ๊วยครับอยู่อันดับ ยี่สิบ แข่ง สิบแปด นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สิบสี่ ครับ ยิงได้ สิบเอ็ด เสีย สามสิบเจ็ด มีอยู่แค่ หก แต้มเท่านั้นครับ Head to Head ห้าหน้าหลังสู้ที่ทั้งคู่เคยพบกันครับ ก็เป็นเซาแพ้พาเลซ ศูนย์สอง พาเลซแพ้เซา หนึ่งสอง พาเลซชนะเซา หนึ่งศูนย์ เซาแพ้พาเลซ หนึ่งสอง และก็เสมอกัน สองสอง ครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของพาเลซครับชนะ หนึ่ง แพ้ สอง เสมอ สอง ครับเสมอบอร์นมัธ ศูนย์ศูนย์ แพ้อาร์เซนอล หนึ่งห้า แพ้อาร์เซนอล สองสาม ชนะไบรตัน สามหนึ่ง แล้วก็ชนะแมนซิตี้ สองสอง ครับ นัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นนัดที่ชนะไบรตันกับเสมออีก สอง นัดครับ ส่วนทางฝั่งของเซาครับก็สมเป็นทีมบ๊วยครับ เพราะว่าแพ้ สี่ เสมอแค่ หนึ่ง เท่านั้น แพ้เวสต์แฮม ศูนย์หนึ่ง เสมอฟูลแลม ศูนย์ศูนย์ แพ้ลิเวอร์ หนึ่งสอง แพ้สเปอร์ ศูนย์ห้า แล้วก็แพ้วิลล่า ศูนย์หนึ่ง ครับ นัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นนัดที่เสมอฟูลแลมกับแพ้วิลล่า ตัวหลักๆครับที่คาดว่าจะลงของพาเลซจะมีดีน เฮนเดอร์สัน เทโวชารูบา มักซองลาคัว คริสริชาร์ด แดเนียล มูนยอส ชิค ดูกูเร่ เจฟเฟอร์สัน เลอมา ไทริก มิเชล เอสมาลาซา เอเบริชี เอเซ่ และก็ชองฟิลิป มาเตตาครับ ส่วนทางฝั่งของเซาครับก็จะมี อารอน ซัมเบล ไทเลอร์ แฮวูส เบลิส แยน เบเนริก นาธาน วูด ยูกินาริ ซุงาวาระ เลสลี่ อูโกชุกู ฟินดาวส์ ไควอสเกอร์ ปีเตอร์ ไทเลอร์ ดิบบิง มาเตอุส เฟร์นันเดส และก็ปอล โอนูอาชูครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้งานนี้มีแววที่ทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันจะบุกไปยื้อสุดใจครับเพื่อหวังคะแนนกลับมา แม้จะเป็นโจนจะเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างหินไม่น้อย แต่จากสองนัดลีกล่าสุดครับก็จะเห็นว่าพวกเขาพยายามเล่นเกมรับให้ดีขึ้นครับจริงอยู่ที่ลูลั่วกับวินัยอาจจะไปไม่ค่อยถึงฝั่งฝันจนทำให้เสียประตูครับแต่ถ้าต้องเผชิญหน้ากับคริสตัลพาเลซที่ช่วงหลังโดนทำลายความมั่นใจจนหมดสิ้นและก็แต้มขยับใกล้โซนสีแดงขึ้นเรื่อยๆครับเชื่อว่าความกดดันน่าจะตีกลับไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันแถมการบ้านวันนี้ต้องยิงกระหน่ำระดับหนึ่งลูกยังไม่พอครับดูทรงแล้วมีโอกาสที่จะ ไม่ทะลุเป้าสูง เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เสมอที่ศูนย์ประตูศูนย์ให้อยู่รองเซาท์แฮมป์ตันที่หนึ่งลูกดีกว่าครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็อย่าลืมคู่ วี พี ประจำวันของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่าง เอ ซี มิลานกับ เอ เอส โรม่านะครับเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันเลยนะครับรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนสรุปของวันนี้ครับคู่แรกครับเวสต์แฮมพบลิเวอร์พูลผมให้ลิเวอร์ชนะสามต่อหนึ่งให้อยู่ต่อลิเวอร์ที่ หนึ่งจุดห้า คู่ที่สองครับเลสเตอร์พบแมนซิตี้ผมให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ให้อยู่รองเลสเตอร์ที่ หนึ่งจุดห้า คู่ที่สามครับสเปอร์พบวูฟแฮมตันผมให้เสมอ สองสอง ให้อยู่รองวูฟที่หนึ่งลูกคู่ที่สามครับเอเวอร์ตันกับฟอเรสต์ผมให้ฟอเรสต์ชนะ สองหนึ่ง ให้อยู่ฟอเรสต์ที่เลทเสมอคู่ที่สี่ครับโฟแลมพบกับบอร์นมัธผมให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง ให้อยู่รองบอร์นมัธที่ ศูนย์จุดสองห้า และคู่สุดท้ายครับคริสตัลพาเลซพบกับเซาท์แฮมป์ตันผมให้เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ให้อยู่รองเซาท์แฮมป์ตันที่หนึ่งลูกครับและก็ขอย้ำกันอีกครั้งว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆทำเงินกันให้อีกทีนะครับและก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านหน่อยครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ